เราอยู่ในเกมมือถือล่องเรือหาปลานะครับ ตัวเกมเนี่ยเปิดใน พี ซี มาก่อน ส่วนในมือถือเขาเปิดให้โหลดฟรีนะครับ แต่ว่า เป็นตัวเหมือน demo นะครับ ให้เราลองเล่น ถ้าชอบยังไงซื้อตัวเต็มได้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในตั้งค่าเนี่ยไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เหมือนจะใช้จอยได้ด้วยนะ อื่นๆก็จะเป็นพวกภาพเสียงนะครับ มุมกล้องอะไรต่างๆ เราไปลองเล่นกัน อันนี้เป็น cutscene เนื้อเรื่องนะครับ ใครที่อยากรู้วิธีเล่นเนาะ เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าบทสรุปของเกมเนี่ย ไปดูได้ที่ YouTube ทั้งของคนไทยแล้วก็ของต่างชาติได้นะครับ ที่เขาเล่นในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อน เดี๋ยวเรากดข้ามเนื้อเรื่องไปเลย นี้ก็จะเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนะครับ เหมือนเป็นคนมอบภารกิจให้กับเรา ภารกิจหลักๆก็คือการตกปลาเนาะ มาขายนะครับ มีปุ่มควบคุมทิศทางอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็อันนี้หมุนกล้องนะครับ ก็คือการสไลด์บนหน้าจอนี่แหละ ให้มันหมุนไปหมุนมา มีดนตรีประกอบนะครับ ผ่อนคลายนะแต่อาจจะเล่นไปไม่ผ่อนคลายเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีตัวใต้น้ำด้วยนะครับ ยิ่งมืดๆตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ย แล้วเราไม่หลับไม่นอนนะครับ พอมาถึงจุดตกปลาแล้วก็แตะที่ตะขอ แล้วก็แตะที่เริ่มตกปลานะครับ แตะที่หน้าจอให้มันอยู่ในขีดสีเขียว ถ้าชอบนะครับ เราก็ลากปลามาที่ช่องเก็บของแบบนี้แล้วก็กดลูกศรชี้ลง แต่ถ้าอยากตกใหม่ให้เรากดค้างไว้ที่ถังขยะ ข้างบนก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ สารานุกรมปลา อันนี้เป็นจดหมายนะครับ จากขวดที่มันลอยน้ำ อันนี้เป็นพวกภารกิจแล้วก็ แผนที่ ตรงนี้ตกไม่ได้นะครับ เราไม่มีเครื่องมือนะ ตามเงื่อนไข ถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ย เวลามันจะไม่เดินนะครับ แต่ถ้าเราล่องเรือนะครับ แล่นเรือไปเวลามันจะเดิน ตัวนี้ได้ สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้าเราไม่เอาแล้วก็กดค้างที่ถังขยะแล้วก็ตกใหม่ เราแตะมันก็จะไวหน่อยนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปขายปลากัน เราต้องหาเมืองกลับละ เข้าฝั่งก่อน อันนั้นไฟประภาคาร ไม่มีแสงเมืองเลยอ่ะ เดี๋ยวกดดูแผนที่ นู่นนู่น มีอยู่สองเมืองนะครับ ตรงนู้นเมืองหนึ่ง ตาแดงละ ห้าทุ่มนะครับ จะรอดไหมเนี่ย มีขวดจดหมายเราเก็บนะ ยิ่งมืดนะครับ ตอยิ่งผุดนะ แล้วเรือเนี่ยสามารถพังได้นะครับ ถ้าชนบ่อยๆ ไฟลุกละ เอา อันนี้คือคนรับซื้อปลาเรานะครับ เวลาที่จะขายปลาเราก็แตะที่ปลาเลย แล้วก็มีคำว่า sell นะ หรือกด sell all fish ก็ได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือขายทั้งหมด อันนี้เป็นอะไหล่ของเรือนะ มีให้เราวิจัยอะไรต่างๆเลยนะ อัปเกรดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราหลับก่อน อันนี้จะเป็นคนซ่อมนะครับ คนซ่อมเรือเรา เวลาเราชนอะไรพังอะไรแบบนั้นนะ เราก็มาซ่อมได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไล่ตามปลาโลมาไปนะครับ ระหว่างเราเวลาดึกๆมีจุดให้เราเทียบเรือตอนนี้หลายจุดอยู่นะครับ ดูจุดสีดำๆอะ นี่อยู่ตามเกาะต่างๆ ตอนนี้เขาบอกว่าเรามาอยู่ในน่านน้ำนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำการสำรวจนะ ก็คืออยู่ในนอกพื้นที่เขตของเรานะครับ ใครที่กำลังหาเกมเล่นเพลินๆเนาะ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เมื่อกี้เราโดนตัวอะไรสักอย่างนึงนี่แหละโจมตี เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ